เห็ดอะไรเอ่ย ใครรู้จักบ้าง <laughs> เห็ดนี้กินได้ 100% ค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูในป่าเนเธอร์แลนด์ค่ะ ที่นี่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ดูดอกมันใหญ่ใหญ่ เห็ดหูหนูดอกใหญ่ๆค่ะ ต้นนี้ก็มีค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดหูหนูเยอะป่านี้ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ เห็ดหูหนูดอกใหญ่ๆ ป่านี้เห็ดหูหนูเยอะค่ะ สวยนะเห็ดหูหนูนี่นะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องขาดูสิ Khawnorkna มาเดินในป่าค่ะพี่น้อง ดูสิคะพี่น้องเห็ดอะไรก็ไม่รู้ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่เต้าปากจานอ่ะ ใหญ่มากเลยแต่มันโรยแล้วค่ะพี่น้องขามันโรยแล้วดูสิ เสียดายนะมาไม่ทัน เห็ดอะไรก็ไม่ทราบนะ เยอะมากเลยค่ะพี่น้องขาเยอะ เห็นไหม เห็นไหมเยอะเยอะดอกใหญ่ดูสวยสวยสวยนะคะพี่น้อง ดูสิ เดี๋ยวเขี่ยดูสิเนาะ เนี่ย ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องขา เนี่ยคลิปนี้ คลิปเห็ดเลยนะคะ เห็ดหน้าหนาวเลยค่ะพี่น้อง แล้วเราเดินไปเรื่อยๆไปดูอีกค่ะพี่น้องขา ไปดูเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าหนาวค่ะพี่น้องขา เนี่ยใกล้ๆกันค่ะพี่น้องสวยนะ สวยนะเนี่ยนะ มันดอกมันใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องขา ดอกมันใหญ่มันอยู่ใกล้ๆกันแหละเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยสวยมากเลยอะ เห็ดกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย มันอยู่ใกล้ๆกันแหละ เนี่ยใหญ่ใหญ่ดอกเยอะมากเลยอะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ นน เห็นไหมคะพี่น้องเยอะมากเลยอะตัวจริงมันใหญ่มากเลยนะ เต้าปากจานเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ย่านนี้แหละใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ ดูสิคะพี่น้องดูสิ ดูสิคะ สวยมากอะ อีกแล้วค่ะ เดินไปเดินไปก็เจอเห็ดหูหนู แต่ละดอกมันสมบูรณ์เหลือเกินเนาะ ใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามืออะ เห็ดหูหนูอีกแล้วค่ะ ดูสิครับพี่น้อง เห็ดหูหนูอีกแล้วสวยมากเลยใหญ่มากอะ ถ้าเก็บอะได้ตั้งเยอะแล้วเนาะ <laughs> เยอะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้องดอกใหญ่ๆมากเลย ดอกมันใหญ่มากเลยแถวนี้เยอะมากเลยเห็ดหูหนู ป่านี้ค่ะพี่น้องดูสิ ที่กิ่งไม้นี่กิ่งไม้ตาย ก็มีเห็ดเต็มเลย คลิปนี้คลิปเห็ดค่ะพี่น้อง คลิปเห็ดหูหนูค่ะ เห็ดป่า เห็ดป่ายามหน้าหนาวค่ะ อุ้ยงามงามงามถ้าเก็บนี่ได้เยอะแยะหมดเลยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็มีค่ะ ฝั่งทางเดินอีกฝั่งเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดูสิ เป็นน้ำแข็งค่ะ <laughs> อวบๆเลยค่ะพี่น้องเป็นน้ำแข็ง นี่เป็นน้ำแข็งเห็นไหมคะ น้ำแข็งติดอยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดหูหนู ถึงยอด ต้นไม้เลยค่ะโน้น นี่ บนยอดมันก็มี สูงขึ้นไปค่ะพี่น้องค่ะ สวยนะเห็ดหูหนูเยอะเยอะมากเลย นี่ถ้าเก็บไปตากแห้งนะได้เยอะแล้วเนาะ นี่ ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ดอกใหญ่ตัวจริงก็ดอกใหญ่นะ ใหญ่เหมือนฝ่ามือเด็กอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องเข้าไปดูต้นข้างในอีก ต้นข้างในก็มีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ต้นข้างในเดินเข้าไปค่ะ โอ้ นู่น เยอะแยะเลย นี่ เต็มหมดเลยค่ะพี่น้อง นี่ ดูดอกมันใหญ่ใหญ่ โอ้ เห็ดหูหนูเนาะ ใหญ่นะ ดูสิ น่าเก็บนะ อุ้ยมันอยู่บนต้นไม้นี้เนาะ อู้ดูสิดกดกค่ะพี่น้องค่ะ ดกดอกใหญ่ด้วยแหละ เดี๋ยวเดินรอบๆดูนะ รอบต้นไม้นี้นะคะพี่น้อง เนี่ย นี่อีกฝั่งนึง โอ้ ดูสิคะ ดูสิคะ ดอกใหญ่ใหญ่อะ น่าเก็บอะ เต็มเลยในต้นไม้นี้ ดูสิ ดูมันสวยสิพี่น้องนี่ ดูมันสวยสิ หนา อุ้ยลองเก็บดูสักดอกเนาะ นี่ ดูงามมากเลยค่ะพี่น้องงาม หูหนูเลยแหละ สวยงามเลย นี่ เนี่ย งามเห็นไหม เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ งามเลย หูหนูเลย <laughs> ขอนติดดินก็ยังมีเลยค่ะพี่น้องเจออีกแล้ว ขอนที่มันติดดินอยู่ก็ เป็นดูสิยาวหมดเลย ทั้งต้นไม้เลยแหละพี่น้อง เหลือเชื่อนะ ดูสิคะเยอะมากเลยป่านี้ เห็ดหูหนูเนี่ย ดูสิคะพี่น้อง โอ้หนาตึกเลยต้นนี้ ดูสิคะ ลองจับดูเนาะ อุ้ย หนาตึกเลย เห็ดหูหนู ตรงนี้ก็มีค่ะพี่น้องค่ะริมคูค่ะ ริมคู ก็มี เห็ดหูหนูค่ะโอ้ยดูสิโน่นต้นไม้ข้างในอีกต้นหนึ่ง ต้นนู้นน่ะนะมองไม่ค่อยเห็น มันไกลหน่อยหนึ่งนู้นก็มี เห็ดหูหนูเยอะป่านี้นะพี่น้องเนาะ นี่เลยค่ะ คลิปป่าเห็ดหูหนู ในฤดูหนาวค่ะพี่น้อง ในฤดูหนาว โอ้ย ถ้าเก็บนะวันนี้ได้คงได้เยอะมากแล้วแหละ <laughs> แต่ไม่ต้องเก็บหรอกหนาวมากเลยเย็นมือค่ะพี่น้องอีกแล้วเห็นไหมคะ จากโคนต้นไม้ขึ้นไปบนปลายมันเลย แต่มันเป็นน้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้อง นี่มันเป็นน้ำแข็งเพราะว่ามันเย็นอากาศเย็น กลางคืนติดลบค่ะ ต้นอื่นก็มีนี่ใกล้ๆกันไปดูต้นอื่นอีกดูสิพี่น้องต้นนี้ใกล้ๆกันค่ะ เป็นน้ำแข็งเห็ดหูหนูเป็นน้ำแข็งแต่บางดอกก็ไม่เป็นค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิคะดูสิ เยอะมากเลยดอกใหญ่ใหญ่อะ ดอกใหญ่มากเลย นี่ ไปถึงนู่น มันหน้าหนาวมันออกหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะเห็ดหูหนูนี่เนาะ ออกหน้าหนาวอะ ดูสิคะ สวยมาก ป่านี้มีแต่เห็ดหูหนูยักษ์เลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นน้ำแข็ง เห็ดหูหนูยักษ์เป็นน้ำแข็งค่ะ โอ้เยอะมากเลยป่านี้มีแต่เห็ดหูหนูเนาะ เห็ดหูหนูยักษ์อีกแล้ว ป่านี้มีแต่เห็ดหูหนูยักษ์ค่ะ ดูสิพี่น้องอีกฝั่งของต้นหนึ่งอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งอุ้ยตายตายตาย โอ้ย ใหญ่เต้าฝ่ามือเข้านกนาเลยอ่ะเห็ดหูหนูอะไรเห็ดหูหนูยักษ์หรือเปล่าคะพี่น้อง มาดูเห็ดหูหนูยักษ์กันเลยค่ะ อันนี้เห็ดหูหนูยักษ์ค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยตายแล้วตายแล้ว ดูสิตั้งใหญ่ตั้งหนา เห็ดหูหนูอะไรนี่ใครทราบคอมเมนต์มาเลยนะคะพี่น้องค่ะ โอ้รอบต้นเลยอ่ะ โอ้สวยมากเลย รอบต้นเลยโอ้ ตายแล้ว ดูสิพี่น้องดอกมัน ใหญ่ใหญ่อ่ะ ใหญ่เต้าฝ่าใหญ่กว่าฝ่ามือเข้านอกนาอีกอ่ะพี่น้อง โอ้ ใหญ่โตมโหฬารเลย ข้าวนกนาให้ดูต้นนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาจบคลิปกันที่ต้นนี้เลยอลังการเลยค่ะพี่น้องดูสิ ดูสิพี่น้องเยอะมากเลย ดอกละเต้าฝ่ามือเลยอ่ะ ดูสิครับพี่น้อง โอ้ตายแล้ว เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้พี่น้องขา โอ้ย ดูอลังการงานสร้างเลยค่ะพี่น้อง โอ้ตายแล้ว เยอะมากเลยต้นนี้ ดอกมันเต้าฝ่ามือพี่น้องดูสิ โอ้ เยอะมากเลยค่ะ อุ้ย ดูสิใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะหนาปึ๊กเลยอ่ะพี่น้อง ดูสิคะไปถึงโน่นยอดมันเลยอ่ะแต่มันติดอยู่ริมคูน้ำข้าวนกนากลัวจะตกลงไปกับพี่น้องค่ะ โอ้ดูสิ อุ้ย เยอะเยอะเยอะจริงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เยอะมากเลย โอ้ ตั้งแต่โคนยันปลายเลยค่ะพี่น้องใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ดูสิ ดูสิข้างนี้ก็มีค่ะอุ้ยตายแล้ว รอบต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ รอบต้นเลยดูสิคะดูสิคะ ใหญ่อ่ะ ใหญ่จริงๆเลยอุ้ยรอบต้นเลย นี่ข้างล่างก็มีอุ้ยตักเก็บ ได้สักกิโลเลยอ่ะพี่น้องดูสิ ดูสิคะดูสิคะ นี่ เดี๋ยวข้าวนอกนาหันกล้องอย่างนี้ให้ดูนะ นี่ นี่พี่น้อง ดูสิคะโอ้ โอ้ยดูสิใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยรอบต้นเลย โอ้ยดูสิ ตาย เยอะจังเลย โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ดูสิคะ